ความมั่นคงแจ้ง7จจังหวัดชายแดนและเส้นทางลับพบบุคคลเฝ้าร,ระวัง ย้อนรัฐมนตรีกลาโหมคเมนรับไม่มีเรือรบและเครื่องบินรบแต่ซุ่มโจมตีจากกรณีที่กัมพูชาค่มีการส่งกําลังเสริมเข้าพื้นที่ชายแดนตราดรวมทั้งหน่วยรบพิเศษสู่สระแก้วท่ามกลางการท้าทายของเรือรบและเครื่องบินรบไทยทั้ง7จังหวัดที่มีการประกาศชนซึ่งหากย้อนคำพูดของบิฐานกัมพูชาที่ยอมรับไม่มีทั้งเรือรบและเครื่องบินรบ โดยความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นค่ะเป็นสัญญาณแจ้งถึงการประทะรบใหม่ซึ่งเริ่มเมื่อวันที่20พฤศจิกายน2568ที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในรัชอาณาจักรหรือว่ากออร,รมนอได้มีการออกหนังสือแจ้งเตือนประชาชนในสถานการณ์ชายแดนไทยและกัมพูชาทั้งนี้หลังพบความเคลื่อนไหวของบุคคลบางส่วนในพื้นที่จ,จังหวัดชายแดนที่มีพรมแดนติดต่อกับกัมพูชาซึ่งจนทียังไม่สามารถยืนยันภัยคุกคามได้แน่ชัด แต่เพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่และประชาชนกอรมนจึงขอให้ประชาชนเป็นหูเป็นตาเฝ้าสังเกตการพื้นที่เป้าหมายเฝ้าระวังได้แก่จังหวัดชายแดนทั้ง7ได้แก่สะแก้วปราจินบุรีนครราชสีมาเขตชายแดนติดต่อบุรีรัมย์สิสเกตอุบลราชธานีสุรินทร์โดยเฉพาะพื้นที่แนวชายแดนที่มีภูมิประเทศเป็นป่าหรือว่าเส้นทางลับ พฤติกรรมต้องสงสัยขอให้ประชาชนแจ้งกรอรมนระบุว่าการสังเกตพฤติกรรมไม่ใช่การเหมารวมบุคคลใดตามสัญชาติแต่เป็นมาตรการเชิงป้องกัน โดยประชาชนสามารถแจ้งหากพบเห็นกิจกรรมดังต่อไปนี้บุคคลต่างชาติที่หลีกเลี่ยงการติดต่อเจ้าหน้าที่หรือปกปิดตัวตนการถ่ายภาพหรือบันทึกข้อมูลในพื้นที่ห่วงห้ามการเข้าพื้นที่ต้องห้ามโดยไม่มีเหตุผลชัดเจนการเคลื่อนไหวหรือการติดต่อสื่อสารผิดปกติใกล้หน่วยงานราชการหรือพื้นที่ความมั่นคงประชาชนสามารถแจ้งข้อมูลไปยังเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยโดยยืนยันว่าข้อมูลจะถูกเก็บเป็นความลับ และใช้เพื่อความปลอดภัยของส่วนรวมเท่านั้นช่องทางการติดต่อได้แก่ไสด่วนตำรวจ191-1599ายด่วนความมั่นคงกอระมะน .1374 ไสายด่วนศูนย์ดํารงธรรม1567และหน่วยทหารฝ่ายปกครองในพื้นที่เจ้าหน้าที่ความมั่นคงทุกหน่วยที่เกี่ยวข้อง นั่นเองค่ะที่ทําให้กองทัพเรือและกองทัพอากาศรวมทั้งกองทัพบกได้มีการเตรียมพร้อมขั้นสูงสุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งเรือรบลาตะเวนและการส่งเครื่องบินรบ f 16ขึ้นสำรวจพื้นที่หลายครั้งติดต่อกันและหากย้อนไปเมื่อวันที่20มิถุนายน2568สำนักข่าวกัมพูเจียคแมร เคยได้มีการรายงานอ้างคำกล่าวของพลเอกเตียสเราหารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาแม้กัมพูชาจะไม่มีเครื่องบินขับไล่หรือเรือรบแต่กัมพูชามีอาวุธทันสมัยที่สามารถปกป้องอธิปไตยของชาติได้ในกรณีที่ถูกต่างชาติรุกราน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาได้มีการแสดงความคิดเห็นดังกล่าวในขณะที่เกิดเหตุความขัดแย้งในขอ้อพิพาทช,ชายแดนไทยและกัมพูชาที่กำลังทวีความรุนแรงและระบุว่าฝ่ายไทยได้แสดงสัญญาณรุภาพทางทหารทางเครื่องบินขับไล่และเรือรบและเตรียมกำลังพลทั้งทางบกทางอากาศและทางทะเล นอกจากนี้พลเอกเตียสเสรหายังมีการกล่าวอีกว่าท่ามกลางความขัดแย้งกับกัมพูชาฝ่ายไทยได้ยิงขีปนาวุธและอาวุธต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางอากาศเรือรบเครื่องบินขับไล่ปืนใหญ่ทั้งบนบกในน้ำและทางอากาศ โดยพลเอกเตียสเรหาได้มีการตั้งคำถามว่าขณะนี้ฝ่ายไทยโชว์อาวุธแล้วคอมเมนต์มีอะไรชาวคอมเมนต์ไม่มีเครื่องบินขับไล่หรือว่าเรือรบเพราะชาวคอมเมนต์มีความสามารถในการป้องกันประเทศชาวคอมเมนต์มีปืนต่อสู้อากาศยานปืนต่อสู้รถถังและชาวคอมเมนต์ยังมีปืนที่ใช้ฟังอย่างไรก็ตามรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมกัมพูชายังมีการกล่าวทิ้งท้ายว่า กัมพูชาร่วมมือกับมิตรประเทศบางประเทศในการเสริมศักยภาพทางทหารเพื่อการป้องกันประเทศเท่านั้นไม่ได้เสริมอาวุธเพื่อรุกรานประเทศอื่นไม่ต้องกลัวผมไม่มียันรบที่จะไปถึงกรุงเทพผมคงไม่กล้าพูดเหมือนรองแม่ทัพภาคที่สองที่ว่าพวกเขาสามารถโจมตีกรุงพนมเปญได้ในทันทีผมไม่มีความสามารถที่จะโจมตีคุณได้จับตาสถานการณ์โลก ้าทันทุกเหตุการณ์สู่การเตรียมรับมือปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโรคครั้งที่3หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย3ข้อด้วยกันนะครับข้อที่1น่นะครับถ้าลบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า3เดือนขึ้นไปครับทั้ง2ฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัย